สวยๆเหรียญละพันสอง รับซื้อห้าบาทรัชกาลที่เก้า ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก ซื้อและ ขายเหรียญกษาปณ์หายาก เอฟ ซี ฮะ ซื้อจริงจ่ายจริง ซื้อจริงๆจ่ายจริงๆ เอฟ ซี ฮะถ้าหากเหรียญของท่านนั้นตรงตามที่ช่องของปอป่าประกาศรับซื้อไป สวัสดีครับ ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ครับ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ปอป่าจะมาพูดถึงนะฮะแล้วก็มาประกาศรับซื้อกันพร้อมเลยนะฮะสำหรับเหรียญห้าบาท สมัยรัชกาลที่เก้านะฮะ สมัยรัชกาลที่เก้า โอเค เอฟ ซี ฮะใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้ เอฟ ซี พอจะมองเห็นไหมฮะพอจะมองเห็นกันไหมเอ่ยนะฮะ ปอปาวางไว้ถึงสามเหรียญเลยนะฮะสำหรับเหรียญ เอ่อ ห้าบาทนะฮะห้าบาทรัชกาลที่เก้าซึ่งมีที่จริงแล้วเนี่ย เอฟ ซี ฮะทั้งสามเหรียญเนี่ยนะฮะ มีพระบรมรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ จะ คล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะฮะคือพระบรมรูปเนี่ย เอฟ ซี ฮะจะใช้บล็อกเดียวกันนะฮะนะจะใช้บล็อกเดียวกันนะก็คือที่ผ่านมานะฮะนะก็มีนักสะสมนะฮะมีนักสะสมหรือว่า เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนี้ยังงงนะฮะส่งเหรียญมาผิดกันตลอดเลยนะฮะแล้วก็จะบอกว่าปอป่าไม่ได้รับซื้อจริงนะฮะปอป่าไม่ได้รับซื้อจริงเลยประมาณนั้นเดี๋ยววันนี้ปอป่านำมาให้ดูพร้อมๆกันทั้งสาม เหรียญทั้งสามแบบทั้งสามบล็อกกันเลยนะฮะ ดูสิว่าเหรียญไหนนะฮะเหรียญไหนกันแน่ที่ปอป่าประกาศรับซื้อ ให้มีราคาสูงนะฮะถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะทั้งสามเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะต้องมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะฮะที่มีราคาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ฮะขอสักคนละไลค์คนละแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปอป่าด้วยเนาะครับ เอฟ ซี ทั้งสามเหรียญเนี่ย เดี๋ยวปอป่าบรรยายทีละเหรียญไปให้จบเลยนะฮะนะจะมีอยู่เหรียญหนึ่งนะที่มีราคาแพงถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว นะมีอยู่เหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญไหนโอเคเนาะแล้วก็ จะจะจะเป็นเหรียญไหนที่มีราคาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย นะฮะแล้วก็รูปแบบเขาเป็นอะไรยังไงนะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังเนาะครับ เอฟ ซี เข้าสู่รายการกันเลยดีกว่านะฮะเข้าสู่รายการกันเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยว ปอปาขอหยิบเหรียญฝั่งซ้ายมือปอปาก่อนเลยนะฮะบรรยายไปด้วยจำนวนการผลิตออกมาอะไรยังไงนะ เอฟ ซี เนาะอ่ะหยิบเหรียญแรก เอฟ ซี ต้องดูคลิปให้จบนะฮะเพราะทั้งสามเหรียญเนี่ยนะฮะเขามีความแตกต่างกันทางด้านหลังนะฮะเดี๋ยวปอปาบรรยายให้ฟังพร้อมกับราคารับซื้อแต่ละเหรียญกันเลยดีกว่าโอเคเนาะปอปาจะหยิบเหรียญแรกออกมาเลยนะฮะ เอฟ ซี ปื๊ด ครับ เอฟ ซี เหรียญแรกนะฮะ ด้านหน้า ก็จะเหมือนทั้งสองเหรียญด้านล่างนะฮะด้านหน้าจะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะสำหรับเหรียญแรกด้านหน้าเขียนคำว่าสยามมินนะฮะ รัชกาลที่เก้าชัดเจนให้ เอฟ ซี นะฮะ ทีนี้เรามาพลิกดูด้านหลังพร้อมกับคำบรรยาย และราคา เอฟ ซี พลิกดูด้านหลังปื๊ด เหรียญนี้จะเป็นเหรียญห้าบาท คุดเฉียงนะฮะห้าบาทคุดเฉียง ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนปกติธรรมดานะฮะเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติธรรมดานะ ก็ที่จริงเนี่ยชุดจะมีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเหรียญห้าบาทนะฮะคุดเฉียงด้านหลังนะ เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งเขามียอดจำนวนการผลิตเยอะนะ เอฟ ซี นะ จำนวนการผลิตเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลายล้านเหรียญนะฮะหลายล้านเหรียญถ้าเป็นห้าบาทคุดเฉียงนะฮะไม่มีความพิเศษอันใดเลยนะฮะ ด้วยยอดจำนวนการผลิตออกมาหลายล้านเหรียญนะฮะ ต้องบอกกันเลยว่าราคารับซื้อในปัจจุบันนี้ในช่องของประปานให้ เอฟ ซี นะฮะผ่านการใช้งานแล้วรับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบสามถึงสิบห้า บาท ผ่านการใช้งานฮะสิบสามถึงสิบห้า บาทนะสำหรับคุดเฉียงนะห้าบาทคุดเฉียงเนี่ย แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะก็ต้องแต่หกสิบถึงเก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าบาทคุดเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองนะฮะใครที่มีราคาอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะก็ติดต่อ แอดมินช่องของปอปามาเดี๋ยว ปอปาจะให้ดูช่องทางการติดต่อตอนท้ายคลิปนะฮะดูคลิปให้จบ เอฟ ซี นะนะจบแล้วเนาะเหรียญแรก เอฟ ซี ฮะด้านหน้าเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ด้านหลังเป็นรูปคุดเฉียงอย่างนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดาราคาที่ปอปาให้ไปเบื้องต้นนะฮะด้านหลังเหมือนกันอ่าด้านหน้านี่เหมือนกันทั้งหมดงั้นปอปาจะวางด้านหลังไปให้ดูเลยนะฮะนะโอเคเนาะเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทคุดเฉียงธรรมดาทีนี้มาดูเหรียญที่สอง เอฟ ซี ฮะ มาดูเหรียญที่สองนะฮะ หยิบขึ้นมานะฮะเหรียญที่สอง เอฟ ซี ฮะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะคล้ายๆเหรียญแรกกับเหรียญที่สามเลยนะฮะ เป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะฮะแต่เหรียญนี้ มีความแตกต่างฮะ ทางฝั่งซ้ายมือนะฮะ จะเขียนคำว่าประเทศไทย จะเขียนคำว่าประเทศไทยนะฮะ ฝั่งซ้ายของเหรียญฝั่งขวาของเหรียญเนี่ยจะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะฮะ เอฟ ซี นะโอเคเนาะจะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะคราวนี้เรามาพลิกดูด้านหลังเลย เอฟ ซี ฮะ พลิกปืดชึบ เอฟ ซี จะเห็นว่าเหรียญนี้นั้น เป็นเหรียญห้าบาทแต่ไม่ใช่หมุนเวียนนะฮะจะเป็นห้าบาทที่ระลึกนะฮะ เป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะเพียงแต่ว่าบล็อกด้านหน้า เอฟ ซี ฮะจะใช้บล็อกเดียวกันกับห้าบาทคุดเฉียง นะฮะแล้วก็ห้าบาทเหรียญนี้นะโอเคเนาะจะแตกต่างกันตรงที่คำเขียนคำว่าประเทศไทยนะฮะเขียนคำว่าประเทศไทยนะโอเคเนาะพอพลิกมาดูด้านหลังนะฮะ ก็จะเห็นว่าเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะฮะ ห้าธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่กลับเป็นเหรียญ ที่ระลึกธรรมดานะฮะพระชนมายุ ห้าสิบพรรษา เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะแบบนี้ ยิ่งราคาถูกกว่าคุดเฉียงด้วยซ้ำนะฮะ รับเฉพาะไม่ผ่านการใช้งานถ้าพูดถึงจริงๆนะฮะ นะราคาไม่ได้สูงอะไรกันเลยนะ เอฟ ซี ฮะนะถ้า ด้านหน้าเขียนคำว่าประเทศไทยรัชกาลที่เก้านะฮะ ประเทศไทยรัชกาลที่เก้าพลิกด้านหลังมาแล้วนะ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกพระชนมายุห้าสิบพรรษา นะฮะยอดจำนวนการผลิตออกมาเนี่ย เอฟ ซี ฮะ ตามข้อมูลฮะห้าล้านเหรียญนะฮะนักสะสมมองว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะเป็นเหรียญที่ระลึกปกติธรรมดานะต้องบอกแล้วขนาดไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ เหรียญละแปดบาทนะฮะเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทประมาณนี้แหละช่องของป่ารับซื้อนะฮะ ชัดเจนนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาท นะฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วจบเลยนะฮะนะณปัจจุบันวันนี้นะฮะผ่านการใช้งานแทบไม่มีราคาซื้อขายในช่องประปาเลยเนาะอืมแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนี้ก็นั่นแหละ เอฟ เสียแปดบาทเก้าบาทนะฮะเนาะอืมประมาณนั้นเลย นะฮะ ยังไม่ใช่เหรียญที่มีราคาแพง หนึ่งพันสองร้อย บาทโอเคเนาะนะฮะใครดูแล้วไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ยให้รีคลิปกลับไปดูเอาเพื่อความเข้าใจนะ เอฟ ซี เนาะ แน่นอน เอฟ ซี ฮะผ่านไปสองเหรียญแล้วใช่ไหม ไม่มีราคา พันสองร้อย เลยพลิกดูด้านหน้าด้านหลังแล้ว ฉะนั้นต้องเป็นเหรียญนี้อย่างแน่นอน นะฮะ ต้องเป็นเหรียญนี้อย่างแน่นอนหยิบขึ้นมาดูเลย เอฟ ซี ฮะทั้งๆที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าบล็อกเดียวกันเลยใช่ไหมเออนะฮะ อ่ะ <coughs> เหรียญที่สามก็เป็นพระบรมรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะฮะแต่เหรียญเนี่ยจะคล้ายๆเหรียญแรกนะฮะด้านหน้าจะคล้ายๆเหรียญคุดเฉียงนะฮะจะเขียนคำว่าสยามิน รัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะ พลิกดูด้านหลัง พลิกเลยนะฮะจุดจ่ายตังค์อยู่ด้านหลังเท่านั้น พลิก เอฟ ซี ฮะพลิกปึ๊บ อ่ะ เหรียญนี้ เอฟ ซี จะเขียนคำว่า พระชนมายุห้าสิบพรรษา นะฮะพระชนมายุห้าสิบพรรษานะแต่เหรียญนี้ เอฟ ซี สังเกตดูด้านหลังว่าเป็นเหรียญพระชนมายุห้าสิบพรรษาแต่ เอฟ ซี ลองพลิกดูด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าจะเขียนคำว่า สยามิน นะฮะแต่ด้านหลังพระชนมายุห้าสิบพรรษาเหรียญนี้เท่านั้นนะฮะ เอฟ ซี เหรียญนี้เท่านั้นนะที่มีราคาแพงสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งาน นะ เอฟ ซี ต้องดูดูตรงนี้เท่านั้นดูเหรียญนี้เท่านั้นนะฮะเหรียญนี้ก็ยังไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะฮะเหรียญนี้ก็ยังไม่ใช่นะเพราะว่าเหรียญนี้ เอฟ ซี จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยก็เป็นพระพระชนมายุห้าสิบพรรษาเหมือนกันนะฮะเหรียญนี้ก็พระชนมายุห้าสิบพรรษานะฉะนั้นเราตัดเหรียญห้าบาทคุดเฉียงออกไปเลยนะฮะให้เหลือสองเหรียญนี้ เอฟ ซี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจากไปไหนนะฮะดูคลิปให้จบนะนะ เอฟ ซี เห็นว่าทั้งสองเหรียญเนี่ยจะเขียนอาจจะปั๊มนะฮะห้าบาทที่เรียกพระชนมายุห้าสิบพรรษาเหมือนกัน นะฮะแต่ ดูด้านหน้าฮะปอปาพลิกเหรียญนี้ก่อนเนาะ เอฟ ซี มาดูด้านหน้าของเหรียญนี้นะฮะนะอืมแล้วก็ด้านหน้าของเหรียญนี้ อ่ะ เอฟ ซี ฮะ จุดเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเอ่ย เอฟ ซี เห็นว่าเหรียญแรกพระชนมายุห้าสิบพรรษาด้านหลังเนี่ยแต่ด้านหน้าเขาจะเขียนคำว่าประเทศไทย นะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะ เขียนคำว่าประเทศไทยนี่เป็นเหรียญปกติธรรมดา แต่สำหรับเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ เป็นเหรียญที่เขียนคำว่าสยามิน นะฮะ สยามิน เหรียญนี้เป็นปกติธรรมดาแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญ ปั๊มผิดพลาดนะฮะเป็นเหรียญ เอฟ ซี ฮะผสม <coughs> เป็นเหรียญลูกผสมนะฮะ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าปั๊มผิดพลาดนะฮะ ด้านหน้าเนี่ย <coughs> เอฟ ซี ปะปาฝากขอโทษนะฮะ ด้านหน้า เอฟ ซี ฮะนะคำว่าสยามินใช่ไหม สยามินเนี่ยจะเป็นของเหรียญห้าบาทคุดเฉียงนะฮะนะ โอเคเนาะ นะฮะด้านหน้าจะเป็นสยามมินนะฮะเป็นบล็อกห้าบาทคุดเฉียงนะแต่เหรียญ เอฟ ซี มีการปั๊มผิดพลาดนะฮะซึ่งใช้บล็อกด้านหน้าห้าบาทคุดเฉียงนะฮะ จะใช้บล็อกด้านหน้าห้าบาทคุดเฉียงฮะนะแต่พอพลิกกลับด้านหลังนะฮะพอพลิกกลับด้านหลังเนี่ย ด้านหลังจะใช้บล็อกของห้าบาทที่ลึกวาระนี้นะฮะ จะประมาณนี้ นะฮะโอเคเนาะก็อาจจะงงเหมือนกันใช่ไหมเอ่ยนะฮะ นะ เหรียญนี้เป็นลูกผสมนะฮะเป็นเหรียญผสมนะฮะระหว่าง เหรียญห้าบาทหมุนเวียนนะฮะ คุดเฉียงนะฮะผสมกับเหรียญห้าบาท ที่ระลึกนะฮะ จะประมาณนี้เลยนะเหรียญเนี้ยเป็นลูกผสมนะ เอฟ ซี เป็นเหรียญผสมนะฮะผสมระหว่าง ด้านหน้าเนี่ย เอฟ ซี ฮะใช้ห้าบาทคุดเฉียง ส่วนด้านหลังฮะจะใช้ ห้าบาทที่ระลึกนะ ด้านหน้าของเหรียญนี้จะใช้ห้าบาทคุดเฉียงนะส่วนบล็อกด้านหลังจะใช้ห้าบาทที่ระลึก นะมีการปั๊มผิดพลาดไว้อย่างนั้นเหอะนะเอาง่ายๆเลยเนาะนะ เอฟ ซี ฮะเอาอย่างนี้เลยว่า ถ้าใครที่มีนะฮะ อืมถ้าใครที่มี เหรียญห้าบาทนะฮะดูด้านหน้าก่อนนะฮะนะดูด้านหน้าเลยถ้าด้านหน้าเขียนคำว่า สยามมินนะฮะประเทศไทย เอฟ ซี ลองไปสังเกตแล้วพลิกดูด้านหลังนะดูที่ด้านหลัง ถ้าเป็นด้านหลังเป็นเหรียญห้าบาทที่เรียกว่าชนอายุห้าสิบพรรษานะฮะ ด้านหน้าสยามมินเมื่อไหร่ เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดอย่างแน่นอนนะฮะใครมีแบบนี้นะฮะใครมีแบบนี้ ปอปายินดีรับซื้อเลยถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะผิวเดิมจริงๆจัดๆนะฮะ ปอปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยราคาเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่ร้อย ห้าร้อยนะฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์แต่ถ้าเริ่มผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์ติดผิวเดิมมานะฮะโอเคเนาะยังมีผิวเดิมค่อนข้างสวยอยู่เนี่ยก็อาจจะขึ้นเป็นหกร้อย นะฮะโอเคเนาะลองไปสังเกตดู เอฟ ซี ฮะถ้าใครมีเหรียญห้าบาทอยู่คาบ้านนะฮะเก็บสะสมไว้เยอะๆเนี่ยนะเออถ้าเห็นด้านหน้าแล้วเป็นห้าบาทนะเขียนเขียนคำว่าสยามมินรัชกาลที่เก้านะฮะอย่าเพิ่งนำไปใช้จ่ายให้พลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะดีไม่ดีด้านหลังเนี่ยจะเป็น ห้าบาทที่ลึกพระชนมายุห้าสิบพรรษานะฮะแบบนี้แบบนี้เท่านั้นปอปารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยทีเดียวใครดูแล้วหากไม่เข้าใจอะไรยังไง เอฟ ซี ฮะนะก็ปอปาฝากว่า ให้อ่ารีคลิปกลับไปดูนะฮะรีคลิปกลับไปดูอีกรอบหรือว่าหลายๆรอบนะฮะสร้างความเข้าใจสักนิดหนึ่งเวลาส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาเนี่ยนะ เอฟ ซี จะจะได้เข้าใจเนาะว่า ลองตรวจสอบแล้วนะฮะว่าเหรียญห้าบาทนะของท่านนั้นนะฮะจะเป็นเหรียญห้าบาทแบบไหนนะฮะเออดีไม่ดี เอฟ ซี ฮะเหรียญของท่านอาจจะเป็นห้าบาทคุดเฉียง หรือเป็นเหรียญห้าบาทเขียนคำว่าประเทศไทยนะฮะห้าบาทที่ลึกหรือเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด นะฮะไปแยกออกดูเนาะดูรีคลิปกลับไปดูก่อน เอฟ ซี รีคลิปกลับไปดูเนาะเออว่าเหรียญของท่านนั้นตรงอ่าตรงกับบล็อกไหนตรงกับเหรียญไหนนะฮะก็ง่ายเลยว่าถ้าถามว่ารับซื้อไหมเนี่ยปอปารับซื้อทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นห้าบาทคุดเฉียงห้าบาทที่ระลึกห้าบาทปั๊มผิดพลาดนะฮะปอปารับซื้อทั้งหมดเลยเนาะใครมีก็ เอฟ ซี ส่งรูปเหรียญของท่านตรวจสอบประเมินราคากันนะฮะเนาะปอปารับซื้อทั้งหมดแต่ว่า เอฟ ซี ฮะถ้าเป็นห้าบาทคุดเฉียงเนี่ยราคาเขาก็ยังไม่แพงต้องส่งหลายๆเหรียญนะฮะนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยเหรียญหนึ่งปอปารับซื้ออยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า บาทนะฮะถ้าส่ง ต้องเป็นเยอะๆเลยฮะจึงจะคุ้มค่าส่งเนาะประมาณนั้นแล้วก็ห้าบาทที่เช่นเดียวกันฮะประเทศไทยเนี่ยต้องส่งจำนวนหลายเหรียญนะฮะถึงจะคุ้มค่าส่งนะอย่างเงี้ยรับซื้อประมาณแปดบาทเก้าบาทเจ็ดบาทต้องส่งกี่เหรียญแล้วท่านจึงจะคุ้มค่าส่งท่านก็ลองไปคูณดูนะถ้าท่านมีตามจำนวนที่ท่านต้องการส่งก็สามารถติดต่อแอดมินมานะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ ปั๊มผิดพลาดปั๊มตลกแบบนี้นะฮะเพียงเหรียญเดียว ไม่ผ่านการใช้งานท่านก็ส่งได้แล้วนะฮะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันทีเดียวเนาะใครมีแบบไหน เอฟ ซี ปะป่าแจ้งแล้วนะนะฮะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคานะฮะถ่ายรูปหน้าหลังเหรียญของท่านให้ชัดเจนนะฮะโดยเฉพาะเหรียญปั๊มผิดพลาดนะถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนฮะแล้วก็ส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ฮะ เอฟ ซี เขียนว่า ตรงนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ รูปโปรไฟล์เปอร์ปานะฮะ ไอ ดี ไลน์ ฮะ ถ้าใช้เบอร์บนนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะหรือใครที่ ถนัด ไอ ดี ไลน์ ล่างนะฮะ เอฟ ซี ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ นะฮะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยปะปาจะแนะนำเบอร์นี้นะฮะไลน์นี้ไลน์นี้เป็นไลน์สำรองนะฮะ เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะฮะ เป็นเบอร์เดียวกันปะปาจะแยกสีของของอาเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ไว้เห็นไหมอันนี้เป็นสีแดงเบอร์บนเนี่ยเป็นเบอร์เดียวกันนะแล้วก็เบอร์ล่างก็เป็นเบอร์เดียวกันนะฮะโอเคเนาะหลักๆปะปาเนี่ยแนะนำให้เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เบอร์บนนะฮะนะโอเคเนาะสำรองเป็นเบอร์นี้แต่ก็ได้ทั้งสองเบอร์นั่นแหละนะฮะก็ส่งรูปเหรียญของท่านตรวจสอบประเมินราคากับแอดมินช่องของปะปานะฮะท่านมีห้าบาทแบบไหนเนาะส่งมาตรวจสอบประเมินราคาหากเหรียญของท่านใช่ เหรียญของท่านขายได้ท่านพร้อมที่จะส่งขายท่านคุ้มค่าส่งในรูปแบบไหนนะฮะสามารถที่จะ ส่งรูปเหรียญของท่านตรวจสอบประเมินราคาซื้อขายกับช่องของปอปา นะฮะเราซื้อจริงจ่ายจริงหากเหรียญของท่านใช่นะฮะโอเคเนาะ ก็ เอฟ ซี ฮะก่อนจากกันไปนะฮะ ก็ฝากสักนิดหนึ่งกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะฮะกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของปอปาไว้เวลาปอปาเผยแพร่การอัปโหลดวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดเนี่ย คลิปวิดีโอหรืออัปโหลดช่องของปอปาไลฟ์สดเนี่ยจะไปเด้งแจ้งเตือนที่โทรศัพท์เคลื่อนที่มือถือของท่านท่านจะได้ดูคลิปดูไลฟ์สดปอปาว่าปอปานั้นประกาศรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่นะฮะเนาะไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องโอนเงินให้ปอปามาก่อนไม่มีการรับเงินฮะท่านส่งเหรียญขายท่านนั่งรอรับเงินจากช่องของปอปานะฮะช่องของปอปาไม่มีการเรียกเก็บเงินไม่มีการให้โอนเงินนะฮะท่านส่งเหรียญขาย ท่านนั่งรอรับเงินจากช่องของปอปานะฮะช่องของปอปาเป็นช่องหลักๆนะฮะ นะฉะนั้นท่านส่งเหรียญขายช่องของปอปาฮะท่านไม่ต้องโอนเงินให้ช่องของปอปาเพราะท่านไม่ได้เข้ามาซื้อเหรียญในช่องของปอปานะฮะคลิปนี้เป็นการประกาศปอปาประกาศรับซื้อเหรียญนะฮะนะท่านขายเหรียญในช่องของปาท่านไม่ต้องโอนเงินมาไม่มีค่าจองคิวไม่เสียค่าคิวไม่เสียค่าประกันอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะฮะโอเคเนาะติดต่อช่องของปอปามายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน ครับ เอฟ ซี ฮะใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจก็รีคลิปกลับไปดูนะเพื่อเพื่อรายละเอียดที่ชัดเจนนะฮะว่าอย่างคลิปนี้เหรียญไหนปอปารับซื้อเหรียญละพันสอง เหรียญไหนปอปารับซื้อราคาเหรียญละสิบบาทเหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ